ฝันเห็นเถาวัลย์ ฝันเกี่ยวกับเถาวัลย์ ทำนายฝันพร้อมเลขนำโชค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีความฝันที่น่าสนใจมากมาฝากกันค่ะ นั่นคือฝันเห็นเถาวัลย์หรือพืชเลื้อยต่างๆ ที่หลายคนอาจเคยฝันถึง การฝันเห็นเถาวัลย์อาจดูเป็นฝันที่เรียบง่าย แต่แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง เถาวัลย์เป็นสัญลักษณ์ของความเกี่ยวพันการยึดติด หรือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ความฝันนี้สามารถสะท้อนถึงสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน หรืออาจเป็นลางบอกเหตุเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ความหมายของการฝันเห็นเถาวัลย์ ฝันเห็นเถาวัลย์เลื้อยเต็มไปหมด หมายถึง คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องยุ่งยากที่ยังไม่ได้แก้ไข หรือกำลังติดอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน อาจเป็นเรื่องงานหรือความสัมพันธ์ที่ต้องการการแก้ไขและความชัดเจน ฝันว่าเดินผ่านเถาวัลย์และถูกเกี่ยวพัน เป็นสัญญาณว่าคุณอาจต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ หรือการทำข้อตกลงกับคนอื่น เพราะอาจมีปัญหาที่ทำให้รู้สึกติดขัดหรือไม่สามารถก้าวต่อไปได้อย่างราบรื่น ฝันว่าใช้มีดตัดเถาวัลย์ออก สะท้อนถึงความสามารถในการปลดปล่อยตัวเองจากปัญหา หรือการตัดสินใจที่ชัดเจนเพื่อออกจากสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม หากคุณกำลังเผชิญหน้ากับความยุ่งยาก นี่อาจเป็นสัญญาณว่าคุณพร้อมจะเดินหน้าต่อ ฝันเห็นเถาวัลย์สีเขียวสด เป็นลางดี สื่อถึงความเจริญงอกงามในชีวิต และความสำเร็จในอนาคต เถาวัลย์สีเขียวเปรียบเหมือนโอกาสใหม่ที่กำลังจะมาถึง ฝันเห็นเถาวัลย์แห้งเหี่ยว หมายถึงการสิ้นสุดของสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต อาจเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี การปลดเปลื้องตัวเองจากภาระ หรือการเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ฝันว่าเถาวัลย์พันต้นไม้ใหญ่ สะท้อนถึงการได้รับการสนับสนุนจากคนที่มีอำนาจหรือมีประสบการณ์ คนในชีวิตที่ช่วยผลักดันคุณให้ไปสู่ความสำเร็จ เลขนำโชคจากฝันเห็นเถาวัลย์สำหรับคนที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชค ความฝันเกี่ยวกับเถาวัลย์มีเลขนำโชคที่เชื่อว่าจะเสริมดวง ได้แก่ 35 37 57 357 และ 753 ลองเสี่ยงโชคอย่างพอดี และใช้วิจารณญาณในการดำเนินชีวิต ข้อคิดเพิ่มเติมจากความฝัน การฝันเห็นเถาวัลย์เป็นเครื่องเตือนให้เราสำรวจความรู้สึกภายใน และสถานการณ์รอบตัว หากคุณรู้สึกติดขัด หรือเผชิญกับอุปสรรคในชีวิต ฝันนี้อาจบอกว่าถึงเวลาที่ต้องจัดการและตัดสินใจเพื่อก้าวต่อไป ไม่ว่าความฝันจะสื่อถึงสิ่งใดอย่าลืมใช้สติ และปัญญาในการดำเนินชีวิต และเตรียมพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจมาถึงเสมอ ขอให้คุณโชคดี และมีความสุขกับทุกก้าวในชีวิตค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ